สวัสดีค่ะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะกับอากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้เราจะมีส่งรถเกี่ยวกันนะคะ ก็เลยค่ะ มาให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ในตัวของรถเกี่ยวเรานะคะ เห็นนะคะ วันนี้นะคะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลยนะคะ เราจะส่งรถเกี่ยวกันนะคะ ที่อำเภอภูหลวงนะคะ ส่งกันยาวๆอย่างนี้นะคะบ่อยๆค่ะ แต่วันนี้พอดีเราว่างนะคะ ก็เลยมาไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตัวรถเกี่ยว วาย เอ็ม แปดห้าศูนย์ นะคะ หรือว่า แปดสิบห้า แรงม้าของเรานะคะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ลูกค้าได้ชมกันค่ะ มาเลยค่ะ ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลยวันนี้ค่ะ เรามาส่งรถเกี่ยวกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าเห็นไหมคะ เอาคันนี้ออกเอ่ออันนี้คันนี้ขยับให้พี่หน่อยพี่จะได้มอง เห็นชัดเจน ให้ลูกค้าได้ดูรถเกี่ยวของเรา ตัวนี้ก็เป็นรถใหม่นะคะ <laughs> อันนี้ให้รู้รถใหม่นะคะ แต่อันนี้ให้น้องเก็บรถก่อน อันนี้เป็นรถ รถใหม่ เอารถไปเก็บก่อนนะคะ นะคะ ทุกท่าน ถ้าอยาก เข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลยค่ะ นี่นะคะป้ายศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลย วันนี้เราส่งรถเกี่ยวกันค่ะ ส่งรถเกี่ยวให้ลูกค้าช่างกำลังเตรียมรถนะคะ กำลังเตรียมรถนะคะ เตรียมของขึ้นไปส่งลูกค้านะคะ ช่วงนี้รถเกี่ยวเราลูกค้า มาสั่งจองนะคะ แล้วก็เริ่มทยอยส่งกันแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เตรียมนะคะ ตัวรถนะคะไว้เตรียมพร้อมกับ ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตปลายปีค่ะ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยว แปดสิบห้า แรงค่ะ รถเกี่ยว แปดสิบห้า แรงค่ะ รถเกี่ยว แปดสิบห้า แรง รถเกี่ยว แปดสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยว แปดสิบห้า แรงค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถเกี่ยวนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าร์จังหวัดเลยค่ะเรามีสินค้าให้ลูกค้าพร้อมรับชม แล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งลูกค้า อย่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามา สนใจลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าก็ได้รับรถกันอย่างด่วนทันใจเลยนะคะไม่ต้อง pre-order ค่ะ ตัวนี้มีให้ลูกค้า standby รอส่งลูกค้าอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะของเรานะคะเป็นรถใหม่รถ เข้าสต็อกใหม่ๆเลยค่ะตัวนี้ ลูกค้า สนใจ อยากได้เป็นตัวแปดสิบห้าแรงนะคะตอนนี้เรามีพร้อมส่งให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ช่างเราก็จะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าช่างเรากำลังเตรียมรถนะคะ ตอนนี้จะเป็นในระบบปากเกี่ยวนะคะตัวปากเกี่ยวกว้างค่ะ อันนี้เป็นแปดสิบห้าแรงม้าราคา ของตัว รถเกี่ยวของเรานะคะ ราคาเงินสดเราอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทค่ะ ให้ดูนะคะให้ดูกันยาวๆตัวนี้นะคะรถเกี่ยวของเราตัวนี้นะคะสามารถอุ้มได้หนึ่งตันนะคะหรือว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ แปดสิบห้าเป็นซีรีส์ตัวใหม่นะคะตัวนี้เราอยากนำเสนอมากเลยเพราะว่าลูกค้าใช้แล้วแปดสิบสองแรงนะคะลูกค้า มีคันที่สองเพิ่มแน่นอนค่ะเพราะว่า ส่วนมากลูกค้า ยันม่าของเราจะ ติดใจตัว ระบบของอรถเกี่ยวของเราค่ะเพราะว่ารถเกี่ยวของเราค่ะลูกค้า เป็นพวงมาลัยขับนะคะ ตัวนั้นเลยค่ะเรานำเสนอมากเลยรถเกี่ยวของเรา เดี๋ยวนะคะจะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าช่างกำลัง ตรวจเช็ครถนะคะเอาไปส่งลูกค้าค่ะเอาขึ้นรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยฮารุระบบเดียวของลิขสิทธิ์เดียวของยันม่าค่ะ มีที่ยันม่านะคะแทรกเตอร์ยันม่านะคะแล้วก็มีที่ยันม่านะคะเป็นระบบพวงมาลัย สัญญาณเราจะ หายหายนิดนึงนะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นระบบพวงมาลัยนะคะของ รถเกี่ยวของเรานะคะแปดสิบห้าแรงม้าหนึ่งร้อยสิบแปดแรงม้าเราเป็นระบบแล้วระบบเราเป็นเรา เราเป็น อัน ระบบพวงมาลัยฮารุค่ะ ฮอนด้าฮารุนะคะ วันนี้ให้ชมนะคะอากาศสบายๆนะคะช่วงเช้านะคะที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยเราค่ะ ให้ชมบรรยากาศตัวรถเกี่ยวนะคะเราจะจัดส่งลูกค้าวันนี้นะคะช่างกำลังเตรียมของแถมนะคะของแถมก็จุใจมากเลยค่ะเยอะมากเลย ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจหรือว่าอยากเข้ามาดูรถนะคะเชิญเข้ามาดูที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะเรามีรถเพียบพร้อมให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเจ็ดสิบสองแรงนะคะยี่สิบหกแรงม้านะคะจอด standby รอ ให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกแล้วก็เอาไปใช้งานกันค่ะโปรโมชั่นดีๆของเราเยอะมากมายค่ะโปรโมชั่นของเราทุกรุ่นเรามีจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอย่างจุใจเลยค่ะลูกค้าชอบแบบไหนสามารถเข้ามาดูได้นะคะแล้วก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้หรือว่าอยากทดลองขับเราก็มีรถทดลองขับรถสาธิตให้ลูกค้าได้ทดลองขับกันนะคะ รถเราจะจอด เยอะแยะมากเลยค่ะเราไม่ต้อง pre-order นะคะตัวนี้เรามี standby ไว้รองรับลูกค้าในการใช้งานอยู่แล้วลูกค้าอยากด่วนรับรถนะคะหรือว่าอยากเอารถไปใช้งานเชิญมาที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งค่ะ ป้ายจะเป็นศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ทีมช่างทีมบริการเราซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงค่ะเรามีทีมช่างทีมบริการไว้บริการลูกค้าอยู่แล้วนะคะวันนี้เราก็เลยอยากเอาตัวรถเกี่ยวเพราะว่าเราส่งบ่อยนะคะ รถเกี่ยวเราส่งบ่อยมากเลยแต่ว่าวันนี้เพิ่งมีเวลามาไลฟ์ให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ ตัวที่นิยมก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นแปดสิบห้าแรงแล้วก็หนึ่งร้อยสิบแปดแรงนะคะเพราะว่าตัวรถเกี่ยวของเราเป็นระบบพวงมาลัย Hunter ฮามารุนะคะก็คือเป็นระบบพวงมาลัยนะคะใช้พวงมาลัยในการขับเคลื่อน ค่ะในการขับเคลื่อนแล้วก็การทำงานมันก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วง่าย ง่ายต่อการที่เราทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นในวงเลี้ยวแคบนะคะเราก็สามารถ เกี่ยวได้อย่างสบายเลยตัวนี้ก็จะเป็นสองระบบด้วยค่ะเพราะว่าตัวรถเกี่ยวของเราจะมีตัว ทั้งนาตมและนาแห้งนะคะแล้วก็ปากเกี่ยวของเรานะคะโน้มเกี่ยวแม้แต่แม้แต่ในข้าว ข้าวล้มนะคะ ข้าวล้มเราก็สามารถเกี่ยวได้นะคะตัวนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวเล็กรถเกี่ยวนะคะเขาเรียกว่า วาย เอ็ม แปดห้าศูนย์ หรือว่า ยันม่าแปดสิบห้าแรงนะคะเป็นตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวที่เป็นออปชั่นเสริมเป็นตู้แอร์นะคะเราก็มีนะคะมีพร้อมให้ลูกค้าค่ะตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนค่ะสนใจอยากได้รถเกี่ยวกับการเกษตรนะคะตั้งแต่รถรุ่นเล็กนะคะยี่สิบหกแรงม้านะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปรุ่นใหญ่นะคะเจ็ดสิบสอง สามสิบเก้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ดค่ะแล้วก็เป็นรถเกี่ยวนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้นะคะที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะ ของเรานะคะศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยป้ายเรานะคะป้ายใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะลูกค้าเห็นป้ายนี้แล้วลูกค้ามองหารถ เกี่ยวนะคะ สามารถนะคะเข้ามาชมได้เลยของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะของจังหวัดเลยนะคะตัวแทนจำหน่าย รถแทรกเตอร์ยันม่าและอะไหล่แท้ทุกตัวนะคะ ของแทรกเตอร์ยันม่าค่ะตัวนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็จะตรงข้ามกับเราหาไม่ยากค่ะเป็นสี่แยกไฟแดงนะคะทางเข้านี่ค่ะสถานีผู้ สถานีขนส่งผู้โดยสารนะคะจังหวัดเลยนะคะก่อนถึงสถานีผู้ ส่งโดยสารนะคะเราจะอยู่เยื้องกับตรงข้ามประปาจังหวัดเลยค่ะ ตัวนี้เราอยู่เยื้องกับตรงข้าม ประปาจังหวัดเลยมองเห็นชัดเจนค่ะเข้าเมืองมาในจังหวัดเลยนะคะเข้าเมืองมายังไงก็ต้องผ่านที่ร้านศรีปรีชาโฮลดิ้งอยู่แล้วนะคะ เราให้ชมรถสวยๆของรถเกี่ยวเราค่ะอยากนำเสนอมากเลยลูกค้าตัวนี้ลูกค้าใช้แล้วติดใจมากเลย ลูกค้าเก่าเราการันตีได้เลยค่ะว่าเอายันม่าไปใช้แล้วเรื่องประหยัดน้ำมันเป็นที่อยู่แล้วค่ะเรื่องประหยัดน้ำมันเราประหยัดน้ำมันที่สุดอยู่แล้วแล้วก็ตัวรถเกี่ยวของเราเพิ่มเป็นพวงมาลัยขับขึ้นมาด้วย ยิ่งเป็นประสิทธิภาพที่สูงในการทำงานค่ะแล้วก็รวดเร็วสะดวกด้วยค่ะตัวนี้นะคะ มีทั้งระบบนาตมและนาน้ำนะคะตัวนี้นะคะเราเพราะว่าแท็กของเรานะคะจะไม่เหมือนใครนะคะแท็กของเราตัวแท็กตัว roller ของเราแล้วตัว เครื่อง เกี่ยวข้าวของเราตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นแบบระบบอุ้มนะคะ อุ้มได้ หนึ่งพัน กิโลค่ะสามารถอุ้มได้แล้วก็ค่อยเอาไปเทนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ระบบนวดของเราเป็นรถเป็นระบบนวดที่แบบว่า นวดเป็นแบบเอ่อ เขย่านะคะจะเขย่าสั่นค่ะมันก็เลยจะทำให้ข้าวเราออกมาได้สวยนะคะเวลาเกี่ยวข้าวก็จะไม่ ข้าวก็จะไม่ร่วงเยอะค่ะตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ร่วงเยอะหมายถึงข้าวเนี่ยจะการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่า อ่าหน้ากว้าง การเกี่ยวมันก็เลยแบบว่าเก็บเกี่ยวได้แบบว่า ข้าวข้าวข้าวไม่หล่นนะคะเขาเรียกว่าข้าวไม่หล่นมันเก็บได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้นะคะ น้องวันนี้นะคะพอดีว่าเพิ่งมามาเพิ่งมานะคะมาช้านะคะ
นี่ค่ะ นี่ก็มาช้าหน่อยนะคะ วันนี้เราก็จะมีส่งรถเกี่ยวนะคะ เป็นตัว วาย เอช แปดสิบห้าแรงนะคะ
สิบห้า ไป
ลืมใส่แมสนะคะขอโทษด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของลูกค้า สิบห้าแรงคันแรกหรือเปล่าคะพี่หนิง
ของอำเภอภูหลวงใช่ไม่ของลูกค้านี่ก็คือว่า
เป็นคันแรกหรือคันที่สองคะตัวนี้
คันที่สองค่ะ
ใช่ส่วนมากจะออกคันแรกไปจะมีคันที่สองตาม
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้า
ตัวทุกเจ้านะคะตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่
รถเกี่ยวของเราใช้ดีนะคะตัวนี้
แล้วก็ของแถมเราก็จุใจมากเลยนะคะช่างเรากำลังขนแบกใส่ของแถมเราก็ใส่รถไม่ใช่รถธรรมดานะเราใส่รถเครนไปส่งลูกค้าเลย
ใช่รถเคนให้ลูกค้าเลย
ของแถมเราเยอะมากจุใจมากนะคะแล้วของแถมเราก็ทยอยเรื่อยๆนะคะขนขึ้นรถให้ไปส่งลูกค้ารับรถใช้งานเฮงๆรวยๆนะคะ ตัวนี้เสียงเราชัดไหมคะตัวนี้ น่าจะชัดอยู่เนาะเสียงน่ะ
ใส่ตรงนี้
ลูกค้าลูกค้าลูกค้าเนี่ยลูกค้าคือว่าเขาเอาไป standby ไว้เพื่อว่าเดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ยทำนาไม่ถึง
ใช่
สามสี่ เดือนแล้วข้าวจะได้เกี่ยวแล้วตัวนี้ลูกค้าเขาก็เลยเอาไปเพราะว่าเกี่ยวข้าวนี่ได้กำไรดีมากเลย
เดือนนึงไม่ต่ำเดือนละสองแสนค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะสองสามแสนตอนนี้จิ๊บจิ๊บนะคะ
ใช้ยิ่งรวยค่ะยันม่ายิ่งใช้ยิ่งรวย
ใช่ค่ะ
นี่สแปร์ไว้คันที่สองแล้วนะคะตัวนี้
ลูกค้า ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นคันที่สองที่สามเนาะรถเกี่ยวตัวนี้น่ะใช้แล้วคุ้มเนาะสองปีสามปีลูกค้าได้คืนกำไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
คันแรกออกไปปีนึงไม่พอใช้นะคะต้องกลับมาเอาอีกคันนึงนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะใช่ หมดงวดแล้วแล้วก็มาเอาอีกคันที่สอง ตอบโจทย์เลยค่ะถ้านั้นถ้ายันม่าไม่ดีจริงจะไม่ตอบโจทย์เป็นคันที่สองที่สามเนาะ
ใช่
ลูกค้าใช้งานคุ้มแล้วก็ ทำไมถึงเลือกยันม่าเพราะยันม่าก็ทั้งรถดีและการบริการดี
ใช่
ที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลย เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะของจังหวัดเลยนะคะที่เดียวของรถแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยนะคะศรีปรีชาโฮลดิ้งนะคะ ป้ายใหญ่ๆตัวนี้นะคะเห็นป้ายตัวนี้นะคะเชิญเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็มาเลือกชมรถนะคะ รถเรามีให้เลือกเยอะแยะเยอะแยะมากมายเลยเราไม่ต้อง
ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะคะ
รอเพราะว่ารถใช่รถเราเข้าตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ล็อตหนึ่งคือแต่ละเดือนเราเข้าทุกเดือนเลยรถเราขายดีมากเลยช่วงนี้ใช่ค่ะ
ใช่ ออกเยอะมากเลยนะคะ
ตัวนี้ก็เพิ่งมานะคะเพราะว่ารถเราแต่ละรุ่นจะไม่จอดค้างสต็อกอยู่แล้ว
ใช่
รถเราแต่ละรุ่นจะจอดแบบ แป๊บเดียวมาหมดไม่ถึงเดือนก็หมดหมดหมดเราจะเอารถใหม่มาตลอดเลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะคะของเราก็จะมีรุ่นเล็กด้วยแล้วก็รุ่น กลาง
มาค่ะเราขึ้นมาดูรุ่นเล็กเดี๋ยวให้ลูกค้าชมในตัวนี้ก่อนเดี๋ยว อ่าน้องฟ้าอ่าเดี๋ยวเราดูรถเกี่ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ช่างนะคะเดี๋ยวให้ช่างเขาเตรียมของนะคะเป็นของแถมนะคะ ของแถมแล้วก็ ของสมนาคุณลูกค้านะคะแล้วก็เป็นชุดของขวัญนะคะไปส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเขาเตรียมก่อนค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาบนโชว์รูมเดี๋ยวให้ช่างเขาเตรียมก่อนนะคะสวยค่ะลูกค้า ตัวรถเกี่ยวของเรานะคะรูปทรงนะคะดีไซน์แล้วก็การทำงานเครื่องยนต์นะคะ ครบครันเนาะ สุดยอดเทคโนโลยีนะคะตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า ลูกค้าใช้ยังไงก็คุ้ม
คุ้มค่ะ
คุ้มและสุดยอดกับราคาก็จับต้องได้
ใช่ค่ะ
มาค่ะเรามาชมตัว อ่า รถของเรานะคะจะเป็นตัวโซลิดยี่สิบหกเนาะ
ยี่สิบหกแรงค่ะตัวนี้จะเป็นตัวเล็กจะเป็นตัวน้องเล็กของเราเลยนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ที่เราแนะนำมาว่าถ้าลูกค้าบำรุงรักษาพืชไร่พืชสวนเนาะเหมาะกับตัวนี้มากเลยค่ะ
ใช่ ร่องอ้อยนะคะโดยเฉพาะร่องอ้อยก็บำรุงสวนนะคะตัวนี้สามารถเข้าได้สบายเลยนะคะน้ำหนักดีนะคะตัวนี้ แล้วก็แรงก็เต็มแรงเลยนะคะตัวนี้แรง
ยี่สิบหกแรงม้า รถเราสวยๆจอดรอลูกค้านะคะลูกค้าท่านใดที่เป็นเจ้าของนะคะสามารถมาขับจะมาขับไปใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ศรีวิชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะเรามีรถเยอะแยะมากมายเลยเป็นรถการเกษตรเนาะทุกรุ่นเนาะตัวนี้นะคะถ้ามองหารถการเกษตรนะคะให้มองหาเราเนาะ
ใช่ ที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์
หรือ
สี่ สอง แปด สาม สาม ห้า แปด แปดนะคะตัวนี้นะคะ ทางร้านของเรานะคะเตรียมรับ ต้อนรับลูกค้านะคะที่ร้าน มีทั้งแผนกการขายนะคะแผนกช่างนะคะแผนกอะไรนะคะแผนกสินเชื่อ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เราก็จะมีในส่วนของออฟฟิศนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่องานบริการเนาะในส่วนของออฟฟิศไว้ต้อนรับลูกค้าอยู่แล้วค่ะตัวนี้นะคะ ของเราพื้นที่กว้างขวางค่ะตัวนี้นะคะปลอดโปร่งเย็นสบายเข้ามาเถอะค่ะแล้วคุณจะหลงรักศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เดี๋ยวให้ช่างเขาเนาะน้องฟ้า
ใช่ค่ะ
ให้ช่างเขาอ่าเดี๋ยวอ่าจัดของแล้วก็ไปส่งรถลูกค้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันอีกเนาะ
เตรียม ใช่
อ่าในการของอ่า เดี๋ยวรถเกี่ยวตัวนี้เดี๋ยวช่างเราก็เดี๋ยวลูกค้าอยากดูนะคะว่าในส่วนของส่วนไหนก็สามารถติดตามได้นะคะที่ ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยในเพจเราค่ะ ช่างเขาเตรียมเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
ตอนนี้จะออกส่ง
ช่างมาเตรียมส่งแล้วใช่ไหมคะตัวนี้ เตรียมส่งแล้วนะคะ
วันนี้นะคะช่างเราแล้วก็ พนักงานเรานะคะก็จะได้ไปส่งมอบรถให้ลูกค้าเนาะตอนนี้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะลูกค้าใช้แล้วยิ่งใช้ยิ่งรวยค่ะมีเท่าไหร่ยิ่งรวยแล้วยิ่งให้รวยเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปส่งมอบรถก่อนแล้วก็ไปส่งลูกค้านะคะ ลูกค้า กำลังรอรับรถอยู่ที่บ้านนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราส่ง ต้นทางไปก่อนนะคะแล้วก็ปลายทางนะคะ เดี๋ยวลูกค้าสามารถอัปเดตหรือว่าติดตามเราได้ที่ศรีปรีชาโฮลดิ้งแทรกเตอร์ยันม่าจังหวัดเลยค่ะหรือเพจศรีปรีชาโฮลดิ้งนะคะจังหวัดเลยค่ะ ส่งรถเกี่ยวรถใหม่นะคะอันนี้เราก็ส่งยาวๆค่ะส่งกันประจำ บางครั้งลูกค้าก็เลือกใช้เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดแรงนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะจากแรงตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะเจ้าของรถนะคะอ่า ช่างกำลังไปส่งนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะยิ่งรวยแล้วรวยอีกนะคะรวยซ้ำรวยซ้อนนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็ อ่า วันนี้นะคะเราก็ขออ่าเอาไร้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะแล้วก็มาไลฟ์สดตอนนี้นะคะ <laughs> มาตั้งพี่แล้ว วันนี้นะคะเราต้องขอคำว่าสวัสดีไปก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะให้น้องฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ